ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางนอกประเทศในประเทศต่างประเทศเออวันนี้มาพบมาพบกับลุงเปรมมาหาลูกสาวอีกแล้ว พอดีลูกสาวขายของอยู่ที่โลตัส กำลังจัดของเขามาส่งของพอดี ก็มี พวก เพื่อนเพื่อน พวก ที่รู้รู้จักกันที่มาคอยจัดเขาจัดของเบิ่งไปนำกันครับ เนี่ยของเล็กๆน้อยๆโอ้โหเนี่ย ค่าเช่าก็แพงแพงหลาย มีลูกค้าก็มีหลายมีตลอด สองสามนาทีมาค่ะมาแล้วสี่ห้านาทีมาแล้ว
ขายถูกมากอ่ะ ขายยี่สิบแต่ขายถูกมาก ไม่ต้องแกะดิ แพ็คไว้อย่างนั้นเลย หกสิบบาทจ้า
บางอย่างก็ยี่สิบห้าบางอย่างก็ยี่สิบบาท มันก็มีทุกอย่าง ก็บ่ทุกอย่างกับพวก ตัวนี้
ครับ
เอาไปเล่นเหรอ เท่าไหร่ ไอ้เอาไปเล่นไหม
เสร็จแล้วเหรอคุณ จัดของเสร็จหรือยัง
เรื่องของจัดของครบนะครับตอนนี้ตอนนี้ถ่ายดูเลย
ฝั่งนั้นกับน้องเกมค่าย อาหารทะเล เข้ามาทำงานในวันน้องเกม ร้านน้องเกม มาทำงานเป็นรายวัน คนเดินเข้าเดินออก
ระวังพี่กัน ต้องใส่เรา
โอนเรียบร้อยค่ะ
อืมช่วง เที่ยงกว่าช่วงบ่ายโมง คนก็เขาออกเขาออกเขาออก นี่ช่องนี้หนังเก็บอุบด เขามาส่งของเก็บอุบด ดีเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ได้มาใช้งานหน้าตุ้งเนาะคุณ อ่าดีเอาเก่งๆเก่งๆขายของเก่งๆ อืม อะไรอ่ะ กระป๋อง ทำไมหนักจัง โอ้ กี่วันมาครั้งหนึ่งของมาเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า อาทิตย์หนึ่งก็ <laughs> มากี่ครั้งอะ ของเยอะอย่างเงี้ย
อ้าว
ตาถามว่ามากี่ครั้ง อาทิตย์หนึ่งอะสองเหรอ อาทิตย์ละครั้ง เดือนละสี่ครั้ง
โอ้คนก็เขาออกเขาออกไล่ช่องใบมือเขามาหากินเขา กินข้าวกินปลา อืม เขา นี่เขาก็เขาไปช่องนี้ อืม ของ รถเก๋งรถเก๋งเขา โลตัสโลตัสอุตรดิตถ์โอโลตัส อืม ภายนอก ทางออกทางเขาของโลตัสอืม อืม โอ้โห รถมันก็เขาออกเขาออกตลอด อืม ทางเข้าทางออก โอ้ อืม อาลุงเปรมก็ขอจบคลิปมาเที่ยวโลตัสมาลิ้นดูนำ ลูกสาวมาพักผ่อนอยู่ในเมืองเนี่ย ก็บ่รู้ว่าจะกลับเมื่อใด ก็เลยเขามาเที่ยวมาหาลูกสาวลูกสาวขายของอยู่ไหนนี้ <coughs> ลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนคลิปหน้าก็พอกับลุงเปรมไม่แค่นี้ครับสวัสดีครับ